ไม่เกี่ยว
เราก็ตั้งข้อสังเกตเราตั้งหลักไปที่เด็กอายุ 5-12 ซึ่งยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนซึ่ง ในสถานการณ์โอไมครอนที่มีการ คำนวณฉากทัศน์ ในส่วนของกรณี รุนแรงสุดปานกลางแล้วก็น้อยสุดเนี่ยนะครับแต่ว่าทั้ง3สถานการณ์เนี่ยทั้ง3ฉากทัศน์เนี่ย ในกลุ่มนี้ก็จะที่เราเป็นห่วงคือกลุ่มเด็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นในการเตรียมความพร้อมที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราก็อยากจะให้ โรงพยาบาลในทุกภาคีเครือข่าย เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดสำหรับเด็กกลุ่มนี้วันนี้ก็เลยมาดูที่สถาบันเด็กของกรมการแพทย์ ก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมได้ดีนะครับในแง่ของศักยภาพเตียงรองรับในทุกอาการของเด็กที่จะมีอาการติดเชื้อนะครับในส่วนของถ้าเป็นกรณีสีเขียวเนี่ยเราก็มีระบบ Home Isolation ซึ่งสถาบันเด็กก็เคยรับ ในช่วงที่ <coughs> ตอนที่มีการระบาดหนักๆในช่วง กรกฎาคมปีนี้นะครับก็รับ โฮมไอสูงสุดอยู่ที่150นะครับแล้วก็คิดว่าก็จะ ถ้าเราอาจจะเพิ่มศักยภาพเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วครับและในส่วนของ ผู้ป่วยเด็กที่มีอาการปานกลางนะครับหรืออาการรุนแรงเนี่ย ก็มีประสบการณ์รวมทั้งเด็กแรกเกิดด้วยนะครับก็มีการเพิ่มศักยภาพในส่วนของเด็กแรกเกิด จากตอนนั้นนี่มีอยู่ประมาณ4ก็เพิ่ม2เป็น8นะครับก็ รวมทั้งเตียง ในส่วนของอาการสีเหลืองนะครับสีแดงด้วยครับอันนี้ก็ ไปดูแล้วก็มีความพร้อมเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเตียงว่างอยู่นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย โดยระบบเนี่ยเราประชุมกันแล้วก็ คำนวณกันในกรณี worst case ว่าถ้าเป็นกรณีมีการติดเชื้อจำนวนมากเนี่ยนะครับจะรองรับยังไงอันนี้เป็นส่วนเดียว สถาบันเด็กก็เป็นส่วนเดียวนะครับจะมีภาคีเครือข่ายทั้ง UHOSNet นะครับทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้ง กทมด้วยนะครับที่จะเดินหน้าเราก็เน้นเรื่องของ Home Isolation นะครับแล้วก็ CI ซึ่ง ในที่ประชุมก็ได้มีการสั่งการเพื่อให้เตรียมความพร้อมทั้งหมด ในเรื่องของ Home Isolation ถ้าไม่มีอาการแล้ว สามารถทำให้ เด็กที่ติดเชื้ออยู่กับบ้านกับครอบครัวได้เนี่ย ครับก็จะเป็นประโยชน์กับบุคลากรของเราแต่อย่างไรก็ตามเราก็มีความพร้อมอยู่แล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของแต่ละ ในแต่ละเด็กที่ติดเชื้อว่าเราจะใช้วิธีการอะไรกับเขายังไงนะครับก็ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรครับ